นี่คือกูสกินบ่ อุ้ย หน้าขาวเกิน ไม่ใส่ฟิลเตอร์ดีกว่าเนาะ แต่งหน้าไม่ใส่ฟิลเตอร์แล้วกัน <coughs> สวัสดีครับ สวัสดี682คนที่เข้ามาดูเนี่ยครับ600ทำไมคุณนอนดึกกันจัง 4 ทุ่มแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ โห735คนแล้ว วันนี้ก็คือจะมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาปั่นเทรนช่วยกันนะครับ ตอนที่ไปออกรายการ Youngster นะฮะ ก็ ตกใจมากๆ ตอนแรกนั่งแต่งหน้าอยู่นั่ง เซตผมอะไรอยู่ ปึ๊บ <coughs> ไปดูเทรนขึ้นอันดับ5แบบ ไม่เคยเลย ไม่เคยแบบขึ้นอันดับ5ขนาดนั้นมาก่อน แล้วก็แบบตกใจ ว่า ทำไมพลังของพวกคุณมัน มหาศาลขนาดนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยกันดันเทรนขึ้นไปถึงขนาดนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยมาไลฟ์ขอบคุณนั่นเอง ก็ติดสินบนไว้นั่นเองนะครับ ติดสินบนไว้ว่าจะมาไลฟ์ พอรักไงโอ้โหน่ารัก อันนี้ได้ไหม ขอบคุณนะขอบคุณนะครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับเวลา พอเห็นคนได้มาดูจริงๆอ่ะได้มาดูว่าเรา ทำอะไรอะไรได้มาดูว่าเรา เวลาเห็นเทรนขึ้นไปขนาดนั้นก็รู้สึกว่าโอ้หายเหนื่อยแล้วเห็นทุกๆคนแบบช่วยกัน ปั่นขนาดนี้นะครับผมก็ ยินดีมากๆตกใจมากๆวันนี้แบบ ปั่นมันมากวันนี้ <laughs> ผมเข้าไปดูยังสนุกเลย Just say my name ร้องสดเพราะมาก ขอบคุณมากครับวันนี้ก็เป็นวันแรกเลยมั้งเป็นโอกาสแรกเลยมั้งที่เราได้ร้องสดเพลง Let Me Make My Choice นะครับ คนเดียว แล้วก็ร้องทั้งเพลง รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมาก แต่ก็สนุกครับ ถ้างานคู่จะขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ผมว่าน่าจะมีงานคู่เลยๆอ๋อ ไลฟ์ ไลฟ์กับครูต้าไง ไลฟ์สดลี พี่แบงค์ถึงใหญ่แล้ว คิดถึงนะคะ ลูกชายคิดถึงเหมือนกันนะคะ พี่โต <coughs> นี่ผมกำลังจะไปอาบน้ำเนี่ย แต่ผมลืมไปว่า หล่อจังเลยค่ะ ขอบคุณพี่บิ๊กด้วยนะครับ ที่มาดูแลผมวันนี้นะฮะ ทุกๆคน ฝากขอบคุณพี่บิ๊กด้วยนะครับ ก็ อ๋อ ตอนแรกผมจะไปอาบน้ำแล้ว แต่ผมนึกขึ้นได้ว่าติดสินบนทุกๆคนไว้ว่าจะมาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมดันปากโพ่งไปไง บอกว่าถ้าติดเทรนอันดับ1ใน5นะ จะมีรางวัลให้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่คิดจริงๆว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้เลยอะที่มันจะไปติดเทรนอันดับ5อะไรเงี้ย ผมแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค มันติด5จริงๆแล้ว ผมก็เลยต้องแก้บน อ่ะพี่บิ๊ก ไอ้เจ้า สวัสดีครับพี่บิ๊ก
เมื่อกี้มีคนน่ารักขอบคุณเราด้วยเราได้ยินนะ
ครับ ขอบคุณที่มาหาครับ
ขอบคุณโบนัสเหมือนกันโบนัสเก่งมากเลยวันนี้โชว์เดี่ยวได้แบบสบายสบายเลย
วันนี้เป็นอะไรที่ท้าทายมากเลยร้องทั้งเพลง
เออเราตอนแรกคิดเหนื่อยตอนแรกลุ้นนะฉันลุ้นมากว่าแบบว่าเธอจะทำได้หรือเปล่าอ่ะว่าอุ๊ยแต่เธอก็ทำได้นะ แบบเก่งมากเลยทุกคนปรบมือให้โบนัสค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
จะไปอาบน้ำมาหรอ
ใช่ตอนแรกจะไปอาบน้ำแล้วพี่แบบเหนียวหน้าไง จะไปล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำแต่ว่าลืมไปว่าปากพ้อยบอกทุกไม่ใช่ปากพ้อยปากโพ่งไปว่าแบบถ้าติด1ใน5จะมาไลฟ์เรียบร้อย
แล้ว
ติดจริง
อ๋อเหรอ เก่งมากขอชมด้อม25ทุกคนมากเลยนะคะว่าพลังมาก
สุดจริงสุดจริง
ทำแบบ วันนี้คือแท็กโหดมากอ่ะ แบบโหดสุด
ผมไม่รู้ว่าเขาอัด อั้นอะไรกันมา
ๆปรบมือให้ทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
โอเค นัดงั้นเดี๋ยวไปหาอะไรกินแหละไปมาหมด
โอเคครับ กินเผื่อด้วยนะครับ
บายบายเจอกันนะ
บ๊ายบาย เมื่อกี้กดผิดขอโทษนะครับ Hello ลูไลฟ์ไม่ได้หลุดครับผมกดผิดผมกดปิดผมจะปิดพี่บิ๊กออกครับแต่ผมไปกดไอ้บนข้างบนแทนครับ ตกใจหมด งั้นเดี๋ยว ไลฟ์อีกสัก10 นาทีเนาะกำลังดี เพราะว่านี่ก็4 ทุ่มแล้วผมอยากจะขอตัวไปอาบน้ำนะครับ ขอสัก10 นาที จะไลฟ์จะพูดอะไรดีอะ ผมไม่รู้จะคุยอะไรอะแต่ว่า ยังไงดี ผมจะ random คนที่ request มาแล้วกันเนาะ มาพูดคุยกันสักนิดสักหน่อย ดีกว่า แม่นกส่งคำขอมาเหรอครับอ๋อไม่ใช่ ดูคำขอก่อน กับใครเดีย น้องคนนี้แล้วกัน อุ้ยกดไม่ได้อะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนอย่าเพิ่งส่งกันมาเยอะขนาดนี้นะครับ ผมกดยังไงล่ะ มันกดติ๊กไม่ได้อะอ๋อโอเคได้ละ อ่ะรอ <coughs> สวัสดีครับ อู้
สวัสดีค่ะโอ้ยพี่โบนัส
สวัสดีครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> สวัสดีครับวัน
แรงว่า
คุณคือผู้โชคดีนะครับที่ผมกดไปโดนแล้วก็มาไลฟ์กันนะฮะ ได้ดูไหมครับได้ดูรายการไหมครับ
ดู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 ค่ะดูดู
อ๋อเป็นไงเป็นไง
อุ้ย
นี่ได้ช่วยปั่นเทรนปะเนี่ย
โอ้โหเต็มแท็กจะติด limit อยู่แล้ว
อ๋อเยี่ยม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 
อุ้ยไม่รู้ว่าจะโดน แรงว่า
โดนอะไรโดนอะไรไม่โดนหรอก
สุ่มมาไง
อ๋อ โอเค
อืม
ให้สัก สองคำถามแล้วกันไป สองคำถามไป แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคนอื่น
เฮ้อ อืม ทำไมวันนี้ต้องอ่ะ
คน คนอื่นเตรียมคำถามไว้เลยนะจะได้แบบไม่เสียเวลานะครับผมจะได้แบบมาถึงแล้วแบบปั้ง
ฮะ เออ
โอเคว่ามา
โอ้โหคำถาม คิดไม่ออก
เข้าใจเข้าใจเป็นคนแรกไงไม่ได้เตรียมมา
อ้า
คำถามเดียวก็ได้อะ
ก็ อะไรวะ
<laughs> โอเค
ทำไม วันนี้แบบใส่แขนกุด
อ๋อโอเค ก็ ตอนแรก ก็หาเสื้อนานมากไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเพราะว่าแต่ว่าสูทเนี่ยมีอยู่แล้ว มีสูทอยู่แล้วตัวหนึ่งที่แบบคิดว่าจะใส่
อือหือ
แต่ว่าเสื้อข้างในอ่ะ ก็คิดอยู่ว่าแบบเออใส่อะไรดีที่มัน แต่อยากได้สีดำแผนที่คิดไว้อะคือสีดำ แต่ว่าเสื้อสีดำเนี่ยมันเป็น oversize หมดเลย ก็เลยรู้สึกว่าถ้าใส่สูททับไปมันจะไม่สวยอะไรเงี้ย ก็เลยมองไปเจอโอเคมีเสื้อแขนกุดอยู่ก็เลยใส่เสื้อแขนกุด แค่นั้นครับ
อ๋อ
ไม่ได้ใส่เพื่อท้าทายอำนาจมืดอะไรของพวกคุณคิดกันหรอก
เอ้ย
คุณคิดกันไปต่างๆนานาเกิน
ไอ้บอก ไม่แต่ที่ทวิตไม่ใช่นะ แต่ที่ทวิตคือท้าทายมากนะ
ทวิตแหละ อ๋อ ไม่ก็ท้าทายพวกคุณไงพวกคุณจะแบบเออ ผมก็แบบเออ นั่นแหละ โอเคแค่นี้
วันนั้นเราเจอกันที่ MBK ด้วยนะ
เอาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม ได้ได้ เดี๋ยวให้คนอื่นเนาะต่อไป
ดีดีดีกับพี่แบงค์ยังเอ้า
คำถามเดียวคำถามเดียวหมดสิทธิ์
เอาก็ตอนแรกบอกสอง
คุณนานไปแล้วคุณนานไปแล้วไปไปไป
โอเคโอเคโอเคบ๊ายบายค่ะแหมไม่ตอบใช่นะ
ไปครับ <laughs> เอาปิดยังไงอ่ะปิด
อันนี้ดูปิดให้ก็ได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ให้หน่อย บ๊ายบายครับ โอเคทุกคน ทุกคน โอ้โห request กันมา60คนแล้วผม random นะเอามา ให้คำถาม คนละคำถามเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หนึ่งคำถามครับสามคำตอบครับ
คืนดีกับแบงค์ยัง
ไม่ได้โกรธกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันคือดีเลย
เหมือนน้องเงินเงินนะ
อ๋อ ไม่ได้งอนกันแล้วไม่ได้งอนกันแล้วโอเคไหมสบายใจได้นะจ๊ะทุกคน
วันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าไปแป๊บเดียวเองแค่เนื้อร้องหนึ่งเพลงแล้วก็เต้นหนึ่งเพลง รู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นแต่พอได้เห็นทุกคนปั่นเทรนกันขึ้นไปอันดับ5คือแบบโอ้
อืม
my god เกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนแบบโหดกันขนาดนี้ รู้สึกแบบเออน่ารักจัง ขอบคุณนะครับทุกคน
อืม
เย่แค่นี้แหละ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับอันนี้ไปช่วยปั่นเทรนด้วยปะเนี่ย
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
โอเค ดีมาก
เจอกันล่าสุดไองานหนังหน้าโรง
เอางานหนังหน้าโรง
ใช่นานมาก
โอเค นานมากจริง ไว้มีโอกาสก็เนี่ยเดี๋ยวถ้ามันดีขึ้นโควิดดีขึ้นก็น่าจะได้เจอกันเยอะๆแล้วครับ แต่ว่าถ้าอยู่ไกลก็ไม่อยากให้มานะครับเพราะ
โอเค ไกลอยู่นะ
ว่าด้วย เออค่อยว่ากันไว้เจอกันใหม่
ได้ค่ะ
เนาะเนาะเนาะ โอเคครับงั้นบ๊ายบายนะให้คนอื่นมาต่อต่อเนาะ
บ๊ายบายค่ะ
บายครับ อือชอโหยแบตจะหมดอ่ะทุกคนเมื่อกี้มันเด้งเตือนแบตเหลือ20%อ่ะ เอ่อ ขออีกสองคนเนาะได้ไหม ขอโทษสำหรับคนอื่นด้วยนะครับ แล้วผมจะไปอาบน้ำแล้วด้วยขออีกสักสองคนแล้วกัน อ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนนี้มาเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมเห็นคุณแซลลี่พีคเขากด request ผมมานะแป๊บนึง หายไปไหนแล้ววะมันเยอะอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุณแซลลี่พีคผมอยาก ไลฟ์กับคุณอะโอเคเจอแล้ว มา <laughs>
อันยัง
อันยองสวัสดีครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยสวัสดีครับ
อ่ะทักทาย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 
สวัสดีครับ
คิดถึงจังเลยลูก
สวัสดีครับพี่เจมส์
ใครอ่ะ สวัสดีครับ
เฮ้ยเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน เออโบนัส
สวัสดีครับพระพิรุณ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
พระพิรุณโปรยมา
คุณไม่ฟังผมกันเลยอ่ะคุณแบบอยากจะพูดอะไรคุณก็พูดกันแต่ว่าคุณ
หน้าประสัน ก็เปลี่ยนพันก็เปลี่ยนพัน
ไม่ฟังผมสักอย่าง
อะไรนะ
ผมถามว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อกำลังคิดถึงโบนัสอยู่ครับ
ครับตอนนี้แฟนคลับตามทวงReact EP
พี่เติ้ล
12ครับ
พี่เติ้ล
อะไรนะ
พี่เติ้ลน้อง ถาม
Gen Y P13 หมอ
EP 12 12ก่อน12ก่อน
เข้าไปสาวเลยได้ปะ
อย่างโป๊ะเอาบอกเขาไปบอกเขาไป
ว่ารอโบนัสมา react ด้วยอยู่ไงรอได้ไม่ได้ถ่าย
เขา
โอ้เขาโป๊ะออกไปตั้งนานแล้วไอ้แบงค์โป๊ะออกไปแล้วว่าไปถ่ายมา
โบไปแล้ว เรียนตัด
เอออย่าทวงเนี่ยเห็นไหมมีแต่คนมาทวงอยู่แล้วพอเธอถามอ่ะ
ไม่ว่าเฮงยังไม่ซิงมาให้เลย
เพลง
ทุกคนไปถล่มหาที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากดู
เมื่อไหร่จะให้ดู เกลียดว่ะ
เข้าไป direct รัวๆเลยนะ
มึงสบายอะไรวะ
บ๊ายบาย
<laughs>
แค่นี้แหละเนี่ยแฟนคลับเธอมาทวงเต็มเลยเนี่ย
โอเคโอเคครับ
ที่โบนะอย่ามาทวงที่หลังนะโบนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายไว้เจอกันครับ
ครับบ๊ายบายครับ ล้อเล่นนะทุกคนอย่าไปเร่งเขามากนะเพราะว่า มันจะได้งานที่ดีเนื้องานที่ดีออกมานะทุกคนเราต้องให้เวลากับเขานะครับ <coughs> โอ้โห อีกคนนึงมา ไอ้อีกสองคนก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้ถือว่าไม่ใช่ถือว่าเป็นพี่พีคเป็น โอเคมา สวัสดีครับ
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 ครับ เมื่อไหร่จะได้เห็นบทหา
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับได้ดูไลฟ์เอ้ยได้ดูในรายการไหมครับเมื่อกี้
ดูครับ ร้องเพลงเก่งมากเลยไม่แตกด้วย
ไม่แต่
<laughs>
ทำไมทุกคนต้องรู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปจะต้องแตกอันนี้คือไม่แตกนี่คือแบบดีอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ ลุ้นไงลุ้นลุ้นเอาใจช่วยไง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ขอบคุณมากมากครับที่ช่วยลุ้นเอาแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยปั่นเทรน
มีคำถาม
มา
มีคำถาม เมื่อไหร่จะเห็นกัปตันใส่เสื้อด้อม25ครับ
อ๋อได้เลยครับเดี๋ยวหาโอกาสใส่นะครับตอนนี้ผมได้ เสื้อ XL มาแล้ว ผมเอาหลังจากที่ผม เอาไปซุกซ่อนไว้ไหนในมุมบ้านก็ไม่รู้แล้วเจอแล้วตอนนี้ โอเคครับผมใส่นะ
แล้วใส่คู่กันด้วยนะ แล้วใส่คู่กับน้องแบงค์ด้วยนะ
<sighs> ครับเดี๋ยวหาโอกาสใส่นะครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้มาช่วยปั่นเทรนนะครับผม
ได้เลยครับ
ได้เลยครับไว้มีโอกาสมาเจอกันนะครับ
ครับ
ครับบ๊ายบายครับ
คิดถึงนะครับ
ครับผม กดปิดให้ด้วยนะครับ โอเค จึงหนืดโอเคคนสุดท้าย ก่อนที่ ร่างอันไร้วิญญาณของผมจะ หลุดลอยอยู่ตรงนี้ คือผมจะแรนดอมจากอะไรอ่ะ เลื่อนฟรืดเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเงี้ย จบ โอเค โอ้โหแล้วผมมันกดติ๊กไม่ได้อ่ะ Oh my god มันกดไม่ได้อ่ะทุกคนโอเคได้ละ สุดท้าย อย่าเพิ่งไปนอนใจเย็น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสุกี้ค่ะ
ชื่อสุกี้โอ้โหสุดยอดพ่อแม่ช่างตั้ง <laughs> เป็นไงบ้าง
โอ้ย
ไลฟ์เอ้ยไม่ใช่เออใช่ได้ดูไลฟ์ รายการไหม
ดูค่ะ
อืมได้ช่วยปั่นเทรนปะเนี่ย
โอ้ยมึงอีกแล้ว
เยี่ยมมาก มือหงิกนี่ถือว่า complete แล้ว เป็นยังไงบ้างครับได้ดูไลฟ์รู้สึกว่า ดีไหม เป็นโชว์เดี่ยวครั้งแรก
หนูว่าดีนะ ก็
ก็ดีนะ
พี่ร้องสดดีมาก <laughs>
โอเคดีนะดีนะก็คือดีนั่นแหละเออกลางๆใช่ไหม
ก็ดี ก็ดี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 เลยอ่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยปั่นเทรนกันแล้วก็ งานต่อๆไปไว้มาสนุกกันใหม่
โอเคค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันนะ
ครับผม ได้ครับหนึ่งคำถามหนึ่งคำถามมา อ่ะคิดไม่ออก
เออ
ตื่นต่อ
อืมคิดว่าออกอะ
อ่ะคิดไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวให้อีก คนอื่นอีกคนนึงละกันมา
ได้ค่ะ
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดปิดให้หน่อยครับ
ปิดยังไงอ่ะ
กดปิดปิดได้ มันต้องปิดไปเลยอะ โอเค มาอีกคนหนึ่งมาเพราะว่าเมื่อกี้นี้ น้องเขา เอ่ม น้องเขาไม่ถามคำถามผมอะผมให้อีกคนหนึ่งแล้วกัน กดไม่ได้อะ กดได้นะเหอะ ทุกคน request กันมารัวๆขนาดมันค้างอะ ใจเย็นๆได้ไหม My God มันกดติ๊กถูก ไม่ได้โอเคผมกดติ๊กถูกให้คนไหนได้ก็คนนั้นนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหทำไมทุกคนที่มาไลฟ์กับผมแล้วทำไมถึงไม่โชว์หน้ากันเลยอะ
หน้าสวยเกินไปหรือเปล่า
ไม่พร้อมแหละไม่พร้อมใช่ไหม ฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหลครับ ยังอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
โอเคครับมา ผมให้หนึ่งคำถามครับ
อืม แบงค์โบเป็นแฟนกันจริงเปล่าหรือว่าแค่พี่น้องหรือว่าจอจี้
จอจี้
ก็จริงๆก็เป็นแฟนกันนั่นแหละ
<laughs> จอจี้คืออะไรอ่ะ จอจี้คืออะไรครับ คือรายการทางช่องเจ็ดใช่ไหม
ก็จอจี้ไง <laughs> จอจี้อะ
อ๋อ
แบบเหมือนแบบ เป็นพี่น้องกันหลอกๆอะไรประมาณเนี้ย
เอ้าเป็นพี่น้องกันจริงๆครับเราสองคนเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วก็
อืม
สนิทกันมากๆครับ
จริงเหรอ
แล้ว ก็ จริงสิครับผม แล้วเราก็เออ มีเทสใกล้ๆกันแค่นั้นเองเราก็เลยรู้สึกว่า ไปไหนด้วยกันแล้วมันสนุกแล้วก็ อยู่ด้วยกันแล้วมันคุยมันเดียวคุยสนุกดีอะไรเงี้ย ไปแล้วหลุดไปแล้วทุกคน ทุกคนครับ อ้าว โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ นะครับทุกคนโหไปโดน และคำถามสุดท้ายคือทิ้งบอมก่อนไปมากๆเลยนะ เขาคือตัวแทนหมู่บ้านใช่ไหม เขาต้องการอะไร โอเคนะทุกคนก็พอหอมปากหอมคอนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกคนที่เข้ามาคุยกันนะครับวันนี้ ก็เป็นเกียรติมากๆที่ทุกคน742คน749คนที่เข้ามาดูนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆไว้มา พูดคุยกันใหม่นะครับวันนี้ก็มาไลฟ์ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจเลยที่ปั่นเทรนกันขึ้นไปถึง อันดับ5แล้วก็อยู่ลงมา14 13อะไรเงี้ย คือพวกคุณแบบ สุดยอดมากๆขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับทุกคน ฝันดีนะครับขอให้คืนนี้ทุกคน นอนหลับอย่าง ลึกๆนะฮะนอนหลับอย่างเต็มอิ่มแล้วก็ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้เจอวันที่แสนดีนะครับผม วันดีๆรออยู่พรุ่งนี้นะครับขอให้ทุกคน สู้ๆนะครับผม ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่สู้ๆนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเองนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย